เฮ็ด เออ วันนี้ก็เลยเฮ็ด เขามาให้เฮ็ดให้กิน
เออ
อาจารย์มาแล้ว อาจารย์มาแล้ว
เขามาให้เฮ็ด เอามา
สาธุ
โอ้ย หน่อยนะ หน่อยนะ ตัวที่ได้กินกัน
ขนมหาบเนาะ
โอ้ย สมัยเก่า
เฮาได้ขนมหาบเนี่ย
มึงล้างมือ
แล้ว มีแต่ร้านค้า
มึงล้าง มึงล้าง
อันขนมนี่ให้ถามแน่ บีบเองแม่นบ่
บีบเองตัว
บีบบ่ยาวหลาย
ฮะ
พอ พอสิกินบ่เบิด
เตี้ย
เออ
ใช่ละ
ไปขายอื่น
เออเนาะ
มันสิกินบ่เบิด
เอา เจ้าบ่ใส่บักถั่วติแม่ยาย
โอ้ย ก็บ่ใส่ให้เนาะ
เอาผักนี่เรียกเอาเองเลยเด้
ก็ว่าต้องสิขาย
ผักเนี่ย ว่าผักนี่เรียกเอาเอง เอาใส่ เอา เจ้าอยากได้ร้อยแบบใดเจ้าก็มาใส่เอาร้อยๆ เด้อ
บ่กินหลาย ตำนั่นล่ะ
โอ้ย แม่กู
เอามาใส่เอาเด้อ อันแม่สิราดบ่นี่แม่ใหญ่เนี่ย
ราดไปเลย
ข่อยจุ่มมือเนี่ยเด้อ ข่อยจุ่มมืออยู่เด้อ อย่าว่าข่อยบ่จุ่มมือเด้อ เห็นว่าแม่ค้าก็สะอาดอยู่เด้อ
มันบ่เคยบ่พ้อจังซี่จักเทื่อเนาะ
เตี้ย
โอ้ย
ขายบ้านอื่นนำ
ฮะ เอาไปขายบ้านอื่นนำ โอ้ย
ดีดีเด้อ ตลาดจังเสีย
เตี้ยล่ะ
พอแล้ว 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 เอาเสียงผู้ใดเอิ้นมาอีกล่ะ
เอาผัก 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 เอาผัก
แม่นหยัง
เอาผัก จานละ 5 บาท จานละ 5 บาท
โอ้
จานละ 5 บาท
วาสนา ไปผสมงัวมาว่าสิมากินข้าว คือว่าเฮ็ดขนมเส้น อันเอามาสู่แม่แตงกับแม่ตองกินติ
บ่แล้วมาขายก็ขายมาขาย จ่ายแล้วเด้ว่าหั่นเนี่ย ฮะ นี่เด้
เอา เจ้าก็โพดก็โพดเนาะแม่ เฮ็ดขนมเส้นกิน ว่ามันจะมาแจกพี่แจกน้องกิน เอามาขาย จะแม่นเจ้าขี้จักมักได้ จะแม่นเจ้าโพดเจ้าโพ ไก่กะไก่ลูก
เอา
เงินกะเงินลูก
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปกลัวผักก่อน มันจะเอาผัก
เอาใส่หัว มันสิหลุดลูก มันสิหลุด
มันหลุดความลงนี่ข่อยเครียด บ่ต้องได้กินจักคนดอก
โอ้ย กำลังเอามาขาย บ่ทันได้ขายได้เลย ขายบ่ทันได้หลายบาทเลย โอ้ย
ให้ถามแน่เถอะ
โอ้ย
ลูกเฮ็ดกะลักของลูกมาขาย
บ่ ข่อยเฮ็ด เออ ข่อยเฮ็ดเอง
แต่เขาซื้อ
เขาไปทับงัว
โอ้ เขาไปทับงัว
เออ
แต่ว่าอัน
เอามาขายแล้วเนาะ อยากได้เงินเนาะ
อยากได้คักเนาะ
เออ <laughs> โอ้ย พูดจังซี่นา สิหาบมาแต่โดนๆ มันไปตรงนาแต่โดนแล้ว เออ
ไปไสมา
มันไปตรงนะฮะ
เป็นตาผิดกันบ่นี่กินเนี่ย
บ่ บ่ผิดดอก ข่อยเป็นคนเฮ็ดเนาะ มันเป็นคนกินเนาะ
จะผิดกันเด้อ
เออ บ่ผิดกันดอก บ่ผิด บ่ผิด ป๊าด หัวหอมหลายแท้ ให้จักสองสามสายนี่เด้อ
เออ เอาโลด เอาโลด
ป๊าด
ไปขายอีกนะ อันไหนก็เป็นเงินเป็นทอง
คันฮู้ทัน ฮู้ทันก็บ่เอาดอกสนะ ก็ว่าสิเอาไปขายนั่นละ
บ่ บ่
ป๊าด หัวหอมแหมพี่น้อง ป๊าด มาขายขนมเส้นหัวหอมแหม
ป๊าด ป๊าด ตำพริกแกงนี่
เตี้ย เตี้ย เออ โอ้ งามคักงามแน่ ป๊าด
ยายก็ปลูกตำพริกแกงเนี่ย
เออ
ว่าจะปลูกได้พี่น้อง
เอ้ย แม่พี่น้องเอ้ย หัวหอม อัน
เอาไปเอาถ้วยเจ้าของก็เด้อ
บ่ได้ขายซ้ พี่น้องมากินขนมเส้นนำข่อยเด้อค่ะ เพิ่นน้ำยาไก่ มีตีนพร้อม มีตีนพร้อม เอาตีน เอาตีน ฮะ
เฮ็ดหยัง
ผักก็มี กินขนมเส้น สิกินขนมเส้น
แต่ว่าเอาไปขาย
เอ้า
เว้ย คือหาบกระต่าไปทางพุ้น ไปทางคุ้มพุ้น
หาบกระจัดขนมเส้นน่ะ
หาบกระจัดนั่นแหล้ว
โอ้
เห็นหาบไปอยู่น่ะ
ก็หาบไปขายอยู่ ก็ย้านขายหมด ก็เลยบ่ขาย ย้านเขากินตอนหมด ย้านเขาซื้อตอนซื้อแล้ว ลูกค้าลางซุมก็อยากได้แต่ตอนเนาะ ลูกค้าลางซุมก็อันซื้อธรรมดา ลางซุมก็สิเอาแต่ตอนเนาะ ก็เลยบ่ขายพุ้นน่ะ ตอนเหลือบ่หลายซ้ำบัดเนี่ย พุ้นน่ะ กินบ่
โอ้ย บ่ ย้านบ่อิ่ม
ฮะ
ย้านเจ้าบ่อิ่ม
แซ่บอยู่ อิ่มอยู่ พุ้นน่ะ ตอนก็มี พุ้นน่ะ ตอนคู่
จังได๋จังเอาไปขาย เอาเหลือกลับมากิน
เฮ้อ การย้านเจ้าของบ่ได้กินเนาะ ขายคุ้มนั่นว่ามาพี้ก่อน มาให้ซื้อเนี่ย บ่ ข่อยบ่ขายดอก ข่อยเซาขายแล้ว <laughs>
ย้านบ่ได้กิน จ่งมากินเลยเนาะ เขาสิซื้ออยู่ก็บ่ขาย
ย้านบ่ได้กินเนาะ ขายจานละ 5 บาทเนาะ ขายจานละ 5 บาท คนเคาะมือไว้วะ บัดนี้เลยย้านมันหมดเนาะ ส่องเบิ่งหม้อ ส่องเบิ่งหม้อบัดใดกะ ห้วย มันสิหมดแล้วตั๊วนี่วะ ส่องเบิ่งขนมเส้นซื้อใหม่ก็ได้ เอา ส่องเบิ่งขนมเส้น เขาสิผู้สิซื้อก็สิซื้อ ส่องเบิ่งขนมเส้นเจ้าของก็สิหมด ส่องเบิ่งหม้อก็สิหมด บัดนี้กว่าสิบีบได้ตั๊ววะ ก็เลย ห้วย บ่ขายเด้อวะ คิดในใจไว้นะ พอแต่คนหนึ่งซุมหนึ่งเอิ้น มาขายพี้ ว่าซั่นว่า เจ้าขายหยัง ขายขนมเส้นว่า ขายขนมเส้นนั่นละ เอามาพี้แหน่ ว่าซั่นว่า คุ้มเขาอีนางสายตา ว่า บ่ มันเหลือน้อยเดียว ข่อยเซาขายแล้ว ว่าซั่น เอ้า คือว่าจั่งซั่น เหลือน้อยเจ้าคือบ่ขายให้หมด ข่อยย้านข่อยบ่ได้กิน ข่อยว่า
ย้านบ่ได้กินหลาย จ่งมากินเนาะแทนที่จะขายให้เบิด
ย้าน
สิได้เงิน
ย้านเจ้าของบ่ได้กิน ที่แรกอยากได้เงินอยู่
อยากได้เงิน แทนที่จะขายอยากได้เงิน ขายเบิดได้เงิน นี่จังได๋จังจ่งมากิน คือมันนี่แหม ย้านขายเบิด
คิดย้านขายหมดเนาะ ที่แรกก็ตั้งใจว่าจะเอาไปขายได้เงินแล้ว วันนี้คิดไปคิดมา
ย้านเจ้าบ่อิ่มว่า
ฮะ
กินซะ ย้านบ่อิ่ม
ผักเกษตรน้ำ
น้อยโพด
บ่น้อย หลาย เหลือน้อยตัวเนาะ คนจ่งกลับมาเนาะ ลูกค้าบ่อึดดอก ไปขายยามใดก็ได้ดอก ลูกค้าซื้ออีกคือเก่า เฮ็ดใหม่ พี่น้อง แซ่บ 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 ฝีมือแม่ใหญ่แมว พุ้นน่ะ ดีดเข้าตาข่อยซะล่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง <coughs> เข้าตาเจ้าของนั่น เจ็บ ดีขนาดคาแว่นตา แซ่บอีแซ่บ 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 แซ่บพี่น้อง แซ่บ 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 ผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาว ผักชีลาว แจ่วกับขนมเส้น แซ่บ แซ่บ แล้วก็เอาเส้นใส่ไปทีหลัง เฮ็ดไปขาย แต่ว่าจ่งกลับมากินเจ้าของ แซ่บคัก ถั่วก็หลาย ผักข้อยก็หลาย ลูกค้าใส่สิบ่ซื้อ 5 บาทก็ขายอ่ะ เคาะมือไว้ เคาะมือไว้ เคาะมือไว้เลยเนาะ บอกข่อยมาพี้ มาพี้ มาพี้ ข่อยว่า บ่ บ่ บ่ขาย เซาขายแล้ว เป็นหยัง ข่อยสิบ่ได้กิน ข่อยว่า <laughs> ข่อยเอากลับมากินเสยเนาะ มันก็แซ่บเนาะ หาไสมีพี่น้องเอ้ย น้ำยาไก่บ้าน หากินยาก เฮ็ดยาก อันนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้ว ก็เอาไปขาย เอาไปขายแล้วแล้ว ย้านมันหมดก่อน ก็เลยขายลอตเตอรี่ เขาขายลอตเตอรี่ สิเอาใบใด คนสิเอาใบใดกะ คือสิถืกอยู่บ่เซา ข่อยไปขายนำหมู่บ่ได้ดอกเด้อ ขายลอตเตอรี่ แต่ไปขายขนมเส้น ข่อยยังย้านคนซื้อหมดเนาะ ข่อยยังเอากลับมาคืน ข่อยย้านคนซื้อหมด ข่อยย้านบ่เหลือมาให้เจ้าของกินนะ พี่น้อง เอาส่ำนี้เด้อ กินขนมเส้นนำกันกับยายแมวแซ่บๆ ผู้ใดกินตอนนั้นเที่ยงแล้วก็แล้วไป แต่ว่ายายแมวกินตอนบ่ายแล้วล่ะนะ
บ่าย 3 ดอก
เนาะ ไปขายแล้ว แล้วก็ย้านเขาหมด ย้านเขาซื้อกินหมด ก็ฟ้าวย่างกลับมาบ้าน หาวกระจอดเตื้อเตื้อยังนอน แซ่บคักพี่น้อง ซ้ำพอเขาอยากซื้อข่อยดอกเว้ย มันแซ่บแฮง พ่อข่อยเอามาให้ พ่อก็เลยเฮ็ดน้ำยากิน แซ่บๆ มันแม่นลูกไผซื้อมาบุล่ะ เด้อ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน